สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบรรยากาศหาดยินยอมช่วงเช้าๆนะคะ ว่าสวยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ อากาศสดใสค่ะ วันนี้อุณหภูมิก็หนาวๆนะคะ ชอบบรรยากาศ ช่วงเช้าๆมากเลยค่ะ วันนี้หญิงพาเพื่อนๆมาเที่ยวตรงบริเวณหาดยินยอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็บริเวณนี้หญิงจะถ่ายทำบ่อยมากนะคะ ประมาณ 3-4 คลิปแล้วค่ะ แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้าจะดีมากๆค่ะ หญิงชอบมาดูเขาตกปลาค่ะเพื่อนๆ การพักผ่อนในแบบ ที่เราเป็นอยู่นะคะ โดยไม่ต้องใช้เงินนะคะ ก็คือหญิงชอบมานั่งดูเขาตกปลานะคะ แล้วก็มานั่งเอาเท้านะคะ แช่น้ำเย็นๆนะคะ เป็นการสปาเท้า แล้วก็ ทำให้หญิงผ่อนคลายความเครียดลงนะคะ เพื่อนๆก็จะดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาฟังคลื่นน้ำนะคะ สงบสุขค่ะ แล้วก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆผ่อนคลายนะคะ การท่องเที่ยวของพัทยานะคะ ช่วงนี้ก็ซบเซานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อยค่ะ แล้วก็แต่วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ก็มาเที่ยวชายหาดมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เขาก็กำลังพัฒนานะคะชายหาดนะคะ แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะก็ดีมากๆเลยค่ะ ตรงที่เราเห็นด้านหน้านะคะ อันนั้นก็คือเกาะล้านนะคะ เกาะล้านช่วงนี้สวยมากๆค่ะ หญิงเคยไปเที่ยวเกาะล้านนะคะ เมื่อหลายเดือนก่อน ก็ตอนที่เขาเปิดเกาะล้านครั้งแรกนะคะ ก็หลังจากโควิดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูใน playlist การท่องเที่ยวพัทยานะคะ ก็พิมพ์คำว่าเกาะล้านนะคะ ก็จะเห็นนะคะ เพราะว่า สวยมากๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ ทะเลจะเป็นสีครามนะคะ เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครมีโอกาสช่วงนี้ก็แนะนำให้ไปเที่ยวเกาะล้านนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะนั่งแช่เท้านะคะ ในน้ำเย็นๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลงแล้วก็ชมบรรยากาศ นะคะ สวยๆไปพร้อมๆกันค่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นเรือประมงนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยเหมือนภาพวาดเลยค่ะ อากาศดีมากๆนะคะ วันนี้ก็จะหนาวๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีลมนะคะ ก็พยายาม ควบคุมกล้องนะคะ ไม่ให้สั่นนะคะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ชมภาพสวยๆนะคะ เขาก็มาตกปลากันค่ะ อันนี้ก็เป็นกีฬาทางน้ำอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆทำให้เราผ่อนคลายนะคะ มีสมาธิค่ะ ส่วนมากก็คนที่มีที่พักบริเวณคอนโดแถวนี้นะคะ ก็จะราคาแพงหน่อยนะคะ เขาก็จะมาตกปลากัน โดยส่วนตัวนะคะก็จะชอบหาดยินยอมแล้วก็หาดจอมเทียนมากๆค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะคะก็เป็นหินนะคะ แล้วก็ไม่เปื้อนค่ะเพื่อนๆ ก็จะชอบเอา ผ้านะคะ แล้วก็มานั่งแช่เท้าค่ะเพื่อนๆ นะคะ เป็นการสปาชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ขึ้นบ้านค่ะ อากาศเย็นๆสบายแช่เท้านะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ เนี่ยค่ะ คนเขาก็จะมาตกปลากันนะคะ เป็นคนแถวนี้นะคะ ก็อยู่บริเวณคอนโดแถวนี้ค่ะ เพราะว่าหญิงคุยกับเขาบ่อยนะคะ ก็จะเป็นหน้าเดิมๆนะคะ เนี่ยค่ะ คอนโดแถวนี้นะคะ คอนโดบริเวณนี้ก็จะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ แต่ก็มีราคาแพงนะคะ ราคาน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 3 ล้านขึ้นค่ะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะมาตกปลากันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ
ตรงนี้มันมีโค้งอ่ะ
ตรงนี้เป็นปลาอะไรฮะ
เป็นปลาไฟแดง
ปลาสายแดงปลาสายแดงยังไม่เคยกิน อ๋อหางแดงๆนั่นหรือ
ไอตัวแดงๆอ่ะ
อ่า
จะมาตกตรงนั้นเลย เรียก
อันนี้เหรอปลาหางแดง
อันนี้ตัวซาไซแดงมันจะตัวแดง อันนี้น่าจะเป็นโคลิง
อะไรนะ
โคลิง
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 โอ้ยน่าทานตัวใหญ่ว้าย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 
เป็นเขาก็ อยู่ในนี้นะลูก
โชคดีเลย
นานๆมันจะมากินที นั่งจน ดำหมดแล้ว
แต่ก็ลุ้น หาหมวกสิคะคุณพี่หาหมวก
เพราะว่าเขามี โอกาสไงใน แม่ป้ามี จะเดินร่วมกับประเทศ แนวเพิ่นเอิ้นโตเจ้าของไงจนเอ้าผู้กองกินน้ำเฮาอยู่ติอุ้ยผู้กองบ่เลือกแน่ๆว่าซั่น เหมือนกับหน่วยซิวอ่ะแต่มันไม่ใช่หน่วยซิวนะ แต่เขาเรียกอะไรอย่างนึง เพราะว่า พี่นาเนี่ยก็ไปฝึกแล้ว3 เดือนฝึกไอ้
พี่เขาใช้กุ้งตกนะคะ
3 ปีที่แล้ว
กุ้งตัวหนึ่งก็กิโล รู้สึกว่าพี่เขาซื้อมาเป็นครึ่งกิโลเลยนะคะ กิโลหนึ่งก็หลายร้อย แล้วก็เขาใช้กรรไกรตัดค่ะ
กัดเด้
นะคะ ก็จะได้ปลาแดงนะคะ กับปลาอื่นๆด้วย อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือบริเวณ หาด ยินยอมนะคะ ทางไปเนี่ยก็จะไปสิ้นสุดหาดยินยอมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นวอลเลย์บอลหน้าพัทยาปาร์คนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจบนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวหญิงพาเพื่อนๆไปชมนะคะร้านกาแฟสวยๆแล้วก็รีสอร์ทสวยๆนะคะ Rabbit Resort นะคะแล้วก็ หลายๆสถานที่นะคะที่น่านั่งนะคะ ตรงทางเข้ามาทางหาดยินยอมนะคะก็เพื่อนๆสามารถเลือกนั่งได้นะคะ ก็มีอาหารเช้าแล้วก็กาแฟค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะคงจะมีความสุขนะคะกับบรรยากาศของชายหาดยินยอมนะคะก็เป็นโขดหินสวยๆค่ะ บรรยากาศดีๆช่วงเช้านะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หญิงด้วยนะคะถ้าเกิดต้องการอยากพูดคุยกับหญิงก็แอด Facebook ของหญิงเข้ามานะคะ Chopaka สมประสงค์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ